สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ถือโอกาสมาแวะชมนะครับบ้าน สวนเกษตรนะครับของ น้องต่ายอรทัยนะครับ สาวดีเจนักจัดรายการครับที่ ผกผันชีวิตตัวเองครับมา เฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะครับชอบธรรมชาตินะครับ อยู่ที่บ้านหนองแวง ตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ครับถือโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม สวนเกษตรเพิ่นครับ จากที่นานะครับ ปลูกเขานะครับเพิ่นกะ แปลงโฉม ที่ดินของเพิ่นนะครับมี ต้นไม้พืช ผลไม้ต่างๆนะครับ อยู่แบบพอเพียง ศาสตร์พระราชานะครับ อันนี้เป็น ต้นเขา ต้นเขาหยังเพิ่นดอก อชิตะหรืออะไรไม่รู้นะครับเป็นเขาเป็นเขากำนะ เป็นเขาที่ว่า บ้านเฮาเขาเอิ้นเขากำนั่นล่ะนะครับ เป็นเขาที่เพิ่น ค้นคว้าวิจัยนะครับ เป็นเขากำดำเฮานี่ล่ะเหนียวหอมนุ่มนะครับเดี๋ยวผมสิ ซื้อไปทดลองอยู่นะครับ ว่าสิแซ่บหนึ่งแซ่บบ่นะครับ ฟังพุ่นก็สิเป็นบ่อปลาเป็นอันนี้นะครับ ต้นไม้ทุกชนิดครับมีต้นไม้ ไม้ยูงไม้ อ่าหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็โอ้ต้นมะม่วงตรงนี้ และที่สำคัญครับไฮไลท์นะครับผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง บ้านดินนะครับ บ้านดินนะครับ ว่า เพิ่นเฮ็ดแบบไหนนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กคนเดียวนะครับเพิ่นปั่นเฮือนอยู่นะครับบ้านดิน อันนี้ก็เป็นบ่อปลาเพิ่นนะครับ ผักตบพี่น้องครับเบิ่ง ปลาคือตัวใหญ่ครับนี่ ครับ อันนี้ผู้จัดการบ้านเพิ่นครับ นี่ครับ อันนี้บ้านดินครับเป็นไฮไลท์ของเพิ่นนะที่เพิ่นเฮ็ดเองนะครับ อันนี้มาฮอดแล้วนี่ก็เจ้าของบ้านนั่งอยู่นี่นะครับ น้องต่ายเอาทักทายหน่อยครับน้องต่ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องต่ายอรทัยนะครับ สาวโสด
อ๋อ
สู่ชีวิต นะครับ มักธรรมชาติว่าซั่นว่านะครับ
อือหือ
อันนี้เป็นบ้านดินครับ โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ ถ้าคน มักศิลปะก็ว่างามแหละครับเพราะว่าผมเป็นคนมักศิลปะอยู่แล้วเนี่ยมันเป็น ศิลปะแบบ อ่าคลาสสิกแห้งนะครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะ เป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของในหลวงรัชกาลเก้านะครับ โอ้อันนี้เป็นลม อาจจะเป็นลมทางเหนือนะครับเป็น
โอ้อันนี้หนูซื้อมานานแล้วตั้งแต่ปีห้าศูนย์ค่ะร่มนี้สิบกว่าปีสิบห้าปีละ
บ่ โอ้ครับ
ตั้งแต่ไปงานพืชสวนโลกที่จังหวัดเชียงใหม่
พี่น้องครับอันนี้ก็คือ <laughs> อันม่านเพิ่นเฮ็ดด้วยดอก
สแบง
ดอกสะแบงครับ
ค่ะ
ใต้ต้นสะแบงพระทังโปงเลง ดังวอนวอนอันนี้เป็นดอกสะแบงก็คือดอกดอกตาดเท่าเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าส่วนหลายเพิ่นสิเอาไปห้อยงานบุญพระเวทนะฮะที่ผมเคยเห็นตาม ขออนุญาตนะครับเจ้าของบ้านขออนุญาตน้องตายเข้าไปเบิ่งช้ม
โอ ยเนาะ
บ้านดิน ใส่ล่ะไฟคือบ่แจ้ง
มันก็ ทั้งนี้ออกสุดค่ะโอ้ย
โอ้ครับพี่น้องครับ
คักหลาย มาแบบบ่ได้นี่เลย
นี่ครับ
บ่ได้เขาทำความสะอาดบ้านเด้อ
เบิ่งครับพี่น้องครับบ้านสาวโสดครับพี่น้องครับโอ้ขออนุญาตเด้อครับเจ้าของ
ค่ะ
เฮียน ครับ ไปพาพี่น้องเบิ่งด้านในครับเพิ่น ปั้นบ้านดินนะครับผมนี่ครับ โอ้ขาดสีแห้งครับพี่น้อง คุณนะครับมีฮอด Wi-Fi พร้อมนะครับเนี่ยว้า
ดูดิไวไฟมันร่วงลงมา
สุดยอดอีหลีครับ มุ้งนี่เป็นมุ้งแบบหนังจีนนะครับนี่ห่วย ง่วมแบบหนังจีน อันนี้ก็ เป็นห้องพระเพิ่นนะครับ เป็นอัฐิปู่ย่าบรรพบุรุษนะครับ อันนี้เป็นผนังดินนะครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดหลายครับ เป็นผู้หญิงนะครับเพิ่นเฮ็ดผู้หญิงแค่ผู้เดียวนะครับเนี่ยเพิ่นปั้นแล้วก็ เพิ่นจะเอาดินมาผสมกับฟางนะครับ เพิ่นก็สิตีไม้ไม้ไผ่ เป็นแกนไว้นะครับ ตีเป็นแกนไว้คัดไว้นะครับนี่ครับ
แม่นจ้ะ
ด้านนอก อันนี้บ้านดินครับพี่น้องครับโอ
เอาดินเป๊อะๆแค่นั้นแหละตามภาษาคนขี้คร้านค่ะ
้ สุดยอดครับ ว่าสิเฮ็ดได้นี่โอ้แม่นผมนี่นอนเว้นอยู่สิบเทื่อพู้นแหล้วครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ มันเป็นศิลปะธรรมชาตินะครับในการ อยู่ อยู่กับดินนะครับเราเราเกิดจากดินเนี่ยก็ก็ นี่ครับ เพิ่นสิตีคะหะอันคันหัวไว้เนี่ยเป็นห้าวไว้นะครับแล้วก็ เอาดินมาผสมกับฟาง ผสมน้ำแล้วก็มันก็สิอัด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  ยัดยัดเป็นสั้นเป็นสั้นไว้ครับ พาพี่น้องเบิ่งรอบๆนี่ครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ หลังบ้านเพิ่นนะฮะกับมีแต่สวนกับเพิ่นปลูก ต้นไม้หลายคัก จักไม้หยังตัวไม้หยังพี่น้องครับทุกพันธุ์เลยนะครับ อ่าคนที่รักธรรมชาติเบิ่งมันก็ สำบายตา สดชื่นนะครับมีฮอดต้นกาแฟครับพี่น้องนี่ผมมักหลายนี่ครับนี่ เม็ดกาแฟครับมันเป็นมันเป็นในแล้วเป็นหมากแล้ว โอ้เขาทาครับต้นกาแฟ เนี่ยครับ อืมเขาก็ไปขัวนะขัวขัวก็ตำตำตำบด โอ้ครับ นี่ ต้นไม้ อันนี้ หน่อไม้ใหญ่ครับพี่น้องครับเพิ่นเก็บฝากผมหน่อหนึ่งนี่โอ้สุดยอดหลาย ขอบคุณหลายๆครับ เป็นหน่อไม้ที่ อันนี้เขาเอิ้นไม้ไผ่หยังเกาะ
ไผ่กิมซุงค่ะ ก็จะเอาฝากอีกอัน้นึงแล้วนี่เอาไปฝาก
โอ ไผ่หยังเกาะไผ่
ไผ่กิมซุงค่ะ กิมซุงกิมซุง เดี๋ยวจะเอาให้อีกอันนึงเด้อ
โอ้เพิ่นสิเอาให้อีกแล้วครับ
จะเอาไปฝาก
นั่นครับ มาด อีพอ อ่อนซ้อนหลายครับพี่น้องครับ เพิ่นครับเจ้าของเพิ่นเพิ่นปลูก
ส่วนใหญ่ ไผ่อันนี้ก็คือไผ่มากก็เอาฝากค่ะบ่ค่อยได้บ่ได้ขายดอก
อืม
เอาฝากแต่
ปานนี้เฮาเฮาไปเอาพันธุ์มันมาแต่ไสนี่ไปซื้อมาปลูก
ท่านพ่อเพิ่นได้มาประมาณเป็นสิบปีแล้วค่ะ อันนี้
มันบ่ค่อยมีเด้เนาะพันธุ์นี้เนาะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาจะปลูกกิมซุงหลายเพราะมันออกหนอหลายค่ะ
บ่
จ้ะ
โอ้เข้าท่าครับ ไผ่กินซุ่ง
กิมซุงหรือว่า
ลำใหญ่ขนาดพี่น้องครับไปเฮ็ดหางบั้งไฟล้านไปเลยบัดนี้
เนี่ยค่ะ
โอ้
นี่ไอ้
เบิ่งติล่ะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้คืออ่อนเด้อค่ะเนี่ยมันยังอ่อนอยู่ เราไผ่อันนี้เขาให้น้ำหลายมันก็จะกรอบแล้วก็หวานเลยค่ะ
อื ม โอ้สุดยอดเลยครับ ผมมาแต่ธุระนะครับพา น้องเพิ่นไปเป็นพิธีกรก็เลย แวะเพิ่น บ้านเพิ่นมาเห็นโอ้เป็นตาอยู่แรงครับพี่น้องครับผม มักหลายบรรยากาศแบบนี้
นี่ตรงห้องน้ำเบื้องห้องน้ำนะคะ
เออเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นครับนี่ครับนี่ครับ นี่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 
ห้องน้ำดูดาวค่ะห้องน้ำต่อไม้เพราะว่า
นี่เปิดประทุนดีครับพี่น้องห้องน้ำ ห้องน้ำเปิดประทุนด้วย
เพราะว่า เพราะว่าแบบเออเข้า เข้าปกติ ก็ จะเบิ่งแสงจันทร์กลางคืนเบิ่งดาวจังซี่ค่ะ
โอ
อ่า
้เข้าท่าเลยครับ
<laughs> เวลาอาบน้ำ
แต่ ถ้าฝนตกนี่ก็เรียบร้อยเนาะ
อันนี้อาบน้ำใต้แสงจันทร์ฝนตกเขาเกาโค้งมากางค่ะ
โอ้ฝนตกเก่าห่มมากลาง
สบายสบายค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นธนาคารน้ำข้างล่างค่ะ
ธนาคารน้ำนะครับ
จะขุดลงไปประมาณแปดสิบเซนแล้วเขาก็เอาเอาหินหินก้อนใหญ่ก้อนน้อยหินกรวดนี่ลงค่ะเพื่อที่เวลาเขาอาบน้ำน้ำมันก็ไหลลงไปในดินของเราใช่
อืม อืม ครับ อืม มันก็สิซึมลงไปหั้นเนาะ ครับ ธนาคารน้ำนะครับ
แม่น
โอ้ ผมเคยได้ยินแต่ว่าธนาคารน้ำแต่ว่าผมบ่รู้วิธี
<chuckles>
การ
ค่ะ มันก็จะมี
เฮ็ด
อันนี้แบบ
โอ้ เข้าท่าครับ
เรา โอ๊ย อาบจั่งใดเป็นชั่วโมงเอาน้ำใส่ก็ ก็บ่ท่วมค่ะ
อื
เพราะว่ามันก็ซึมไปข้างล่างเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ม แจ๋วเลยครับ โอ้ โอ้สุดยอดหลายครับพี่น้อง
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งบ้านดินอีกจักรอบแล้วก็สิพาย่างๆเลาะๆเบิ่งสวนเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมโอ้ เข้าท่าหลายครับนี่ครับ มีฮอดแมงกะโซ่นะครับนี่ๆๆๆบ้านเราเอิ้นแมงกะโซ่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีแล้วนะครับ ของโบราณนี่ครับนี่ ของโบราณเพิ่นโอ้นี่ครับ
ส่วนใหญ่แบบ เอฟ ซี เพิ่นเห็นบ้านดินเพิ่นก็เอามาฝากจั่งซี้ค่ะ
อ๋อ
หมู่อ้ายอ้ายพี่พี่น้องน้องเพิ่นมาเล่นนำ
ก็มีหลายอยู่ดอกของอ้ายแต่ว่าอ้ายก็อนุรักษ์ของอ้ายนะ <laughs>
ใช่ เพิ่นเอามาฝาก เรา เราก็เก็บไว้พวกเนี้ยค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นแอกแอกควายไถนานะครับนี่เอ้ยแอกควายแล้วก็
แม่นแอกควายค่ะ อันนี้ก็เป็นล้อเกวียนเก่า
อันล้อเกวียนเก่าอันนี้ คิดซุมื้อนี้มันมันก็สมัยมันเปลี่ยนนะครับเขาก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแม้แต่การดำนาก็ยังมีรถนะครับซุมื้อนี้
อืม
โอ้ครับ สุดยอดอีหลีครับนี่โอ้ย
อยู่กับธรรมชาติค่ะ มันจะเป็นแบบ
พู้นครับพี่น้องครับ
ธรรมชาติเลยเดะ
ผู้หญิงผู้เดียวนะครับเพิ่นเฮ็ด เลาบ่มีเลาบ่มีเลาบ่มีผัวนะครับเลาอยู่โสดผู้ใดสิมาคุยเลาก็มาโลดเดะครับ ถ้าสอบผ่านเพิ่นเดะเพิ่นเพิ่นก็สแกนคนอยู่ <laughs> โอ้สุดยอดหลายครับพี่น้อง ปั้นเองเฮ็ดเองนะครับเป็น
ส่วนหนึ่งหมู่ในกลุ่มก็มาช่วยเครื่องมืออะไรประมาณนี้
โอ้ครับ
ช่วยจักนิดหน่อยอยู่ค่ะ
นี่ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เฮ็ดเอง
คันแม่นเราเอาอันนั้นมาเฮ็ดเอาเนาะ
อิหยังค่ะ
ขี้ขี้ขี้ควายเนาะคือเรา
อืม มันจะมีกลิ่นค่ะ
มันสิมีกลิ่นติเนาะ
ใช่
อืม
เวลาเรานอนมันก็จะนอนบ่ม่วน
แม่นแม่นโอ้เข้าท่าครับแจ๋วแรงแต่ว่าอย่าให้มันถูกน้ำเดะเนาะมันถูก
แม่นค่ะ
คันถูกน้ำนี่ก็มีปัญหาบ่
ส่วนใหญ่แล้วบ้านดินแบบใดมันก็ห้ามถูกน้ำ เพราะว่า
แม่นแม่น
มันสิหลุด <chuckles> อันนี้มันก็ถูกน้ำแหน่ก็บ่เป็นหยัง ช่างมัน เพราะมันแข็งแรงดีคือกัน
อ๋อครับ ให้ให้ปลวกมันมาอยู่นี่มันสิอันนี้เลยนะครับ
ปล่อยมันไปค่ะ โอ๊ย ช่างมัน ให้มันอยู่ไปโลด
บ่นั่นล่ะให้มันมา
เฮ็ดรัง
ไอ้เออเฮ็ดรังอยู่มันสิคลาสสิกไปอีกเลย
<chuckles> ขอเลขบ่
อันนี้ก็สิเป็นบริเวณสวนเพิ่นครับพี่น้อง
อือฮึ เนี่ย
โอ้มีทุกแนวครับพืชผัก
อันนั้นกำลังขึ้น
หมาก
ไอ้หยังนะ มันน่ะค่ะ
เดี๋ยวให้ไกด์เพิ่นพาไป
มันใกล้สิขุดแล้ว
ไกด์เพิ่นพาไปจักคราวครับ
<chuckles>
อันนี้ดอกอัญชันนะครับ
แม่นค่ะอัญชันจะมีสีม่วงนี่ค่ะ
ผมมัก
มีม่วงอ่อนค่ะ
โอ้ นี่ม่วงอ่อน
มีม่วงอ่อนแล้วก็มีสีน้ำเงิน
ดอกอัญชันนี่มันเป็น
สีขาว
สมุนไพร
ใช่ ส่วนในนี้ก็จะมีดอก
อันนี้มันต้นต้นกระเจี๊ยบบ่นี่
แม่นค่ะ
กระเจี๊ยบแดงเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ กระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบใหญ่
ใช่ ปลูกก็ให้แบบเอาไว้กิน
อืม นี่ครับดอกดอกอัญชัน
มันบ่ทันแบบบ่ปกติจะปลูกพวกต้นไม้ปลูกผักช่วงหน้าหนาวหน้าฝนมันจะปลูกยากจักหน่อยค่ะ
อืม
ก็เลยบ่บ่ปลูก
อันนี้เพิ่นสิขุดคลองรอบนะครับ
แม่นค่ะให้ปลามันอยู่
อันนี้ รอบ
มันวางไข่
ป่ามันอยู่บางหันก็สิเป็นบ้านดินเพิ่น
นี่อ้ายหนูมาจกแหม นี่
อันนี้มันแก้วเนาะ
อ่า มันแก้วโอกินาวาค่ะ มันแก้วญี่ปุ่น
บ่
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นส้มโอกินาวา อัน อันนี้จะเป็นม่วงโอกินาวาค่ะ เนี่ย หัวมันกำลังกำลังเนี่ยกำลังพอต้ม
อืม
ขุดเอาโลดประมาณนี้นะ อือฮึ
มันแก้วครับ
แม่นมันแก้วก็มีค่ะ อยากกินเอาไปหมกจั่งซี้ก็มาขุดเอาไปหมก
โอ้นี่ครับพี่น้องครับมันแก้ว
อันนี้สีส้มค่ะ
อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมันเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะ อันนี้พันธุ์
อืมมันบ่คือมันแก้วทั่วไปของเราเนาะ
บ่ค่ะบ่แม่นพันธุ์พื้นบ้านเรา
อื
อันนี้เป็นโอกินาวาค่ะ
ม มันแก้วโอกิโนวาว่าซั่นว่ะชื่อเพิ่น
มันญี่ปุ่นค่ะ เขาเอิ้นมันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นคลองนะครับ เป็นคลองเป็น เป็นคลองเป็นอิหยังล่ะ เป็นเพิ่นเฮ็ดแบบเกษตรนะครับ
ปลูกบัว
เราเป็นดีเจนะครับ น้องต่ายนี่เคยเป็นดีเจเป็นนักจัดรายการเฮ็ดงานก็โอเคนะครับ แต่ว่าเพิ่นตัดสินใจมาอยู่บ้านเฮ็ดเกษตรนะครับมาเห็นเพิ่นเฮ็ดก็โอ้ครับเบิ่งครับ
ยังบ่ทันได้อันนี้ปานใด เพราะว่าบ่มีเวลาค่ะบ่มีเวลาได้อยู่สวน
อ่า คือ จักปีก่อนน้องต่ายนี่
อันนี้หนูเฮ็ดห้าปีค่ะ
สี่ห้าปีเนาะ
แต่ว่าฝั่งนี้จะปลูกผักก็เลยบ่ปลูกต้นไม้ใหญ่
อ๋อ
จะปลูกต้นไม้แค่ฝั่งนู้น
อันนี้ ปลูกผักเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นกล้วยอันนี้เฮาเนาะกล้วยน้ำว้ากล้วยอันนี้เฮาอันนี้ต้นอิหยังก่อนนี่
อ๋อ ต้นแดงค่ะ
เออไม้แดงราคาดีครับ
ปลูกเอาฮ่มไปซั้นล่ะ
<laughs> ไม้แดง
ประมาณนี้
นี่ครับนั่น
ใน ใน ในคลองเขาจะเลี้ยงแหนแดงค่ะ เนี่ยกำลังขยาย
อันนี้โอ้เพิ่นเลี้ยงแหนแดงนะครับ
ใช่
นี่ครับแหนแดงน้อยครับ
ค่ะ แล้วก็มีบัว ปลูกบัวแหน่จั่งซี้นะ
นี่ครับพี่น้องปลาเต็มเลยครับอยู่นี่นี่
ค่ะ ปลาหลายอยากกินปลาก็เอาเบ็ดมาใส่เอาค่ะ
ผู้ใดสิมาลักใส่ก็ได้เด้อครับแต่ว่า <laughs> คันบ่ย้านลูกปืนมันนะครับ
<chuckles>
โอ้
ไม่ต้องค่ะ
อันนี้เป็นเป็นต้นอันนี้เนาะต้นดอกไม้เนาะ
แม่นค่ะ
ไอ้ต้นอิหยังเกาะ
ทองอุไรค่ะ
เออทองอุไรเป็นต้นดอกไม้ที่
อือฮึ
ผมผมมักหลายต้นทองอุไรเพราะว่าซื้อถวายวัด ปลูกเต็มวัดเลย
อืม
อันนี้เป็นหมากเตี้ยครับ
แม่นค่ะ หมากเตี้ย
มันมีหน่วยบ่
อัน ตอนเพิ่งปลูกค่ะ มันก็เลยบ่ทันมีหน่วยประมาณสาม
บะมันมันเคี้ยวได้บ่
เคี้ยวได้ค่ะ
บ่
แม่น
อื
เคี้ยวได้คือหมากสูงนั่นล่ะปกติค่ะ
ม อืม หมากเตี้ย
หมากสูงจะปลูกฝั่งพู้น ฝั่งทางตะวันตก หมากเตี้ยจะปลูกฝั่งทางทิศตะวันออกค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นบ่อปลาครับโอ้ยเบิ่งครับปลาทับทิมบ่ครับนั่น
แม่นค่ะ
พุ่นมันขึ้นแดงจึ่งครึ่งพี่น้องครับ
ปลาทับทิม ปลาพวกอันเนี้ยหลายอยู่
เดี๋ยวย่างมาทางพี่ก่อนผมเห็นอ่า ต้นบักส้มเกี้ยงครับพี่น้องผมว่าแต่บักนาวครับ
บักอย่างดก
เออ
พู้นแหล้ว <chuckles>
ปกติแล้วถ้าดินไม่ดีมันก็สิบ่บ่ค่อยเกิดเนาะ
อือฮึ
แถวบ้านเรามันสิ อันนี้ต้นอิหยังนี่
อันนี้คือหม่อนค่ะ เป็นหม่อนเชียงใหม่ หกศูนย์ ค่ะ ยามออกหน่วยนี่ออกเต็มเลย
เอ้ามันคือหน่วยใหญ่แท้
หนู อ๋อ อันนี้หน่วย
นี่แหม
อันนี้ค่ะ หน่วยผักหลอกหลี อ๋อ ๆมา
บ่นี่นี่แหม
เหรอ
เออ
โอ๊ย ปกติหน่วยใหญ่กว่านี้เดะค่ะ อันนี้หน่วยน้อยแล้ว
เราไปเลี้ยงม่อนได้บ่ม่อนตัวนี้
ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นหม่อนกินหน่วยอันนี้
เออเฉพาะมันหมากใหญ่เนาะพี่น้อง
อา หม่อนหน่วยค่ะเอาไปเฮ็ดพวก
ส่ำโป้มือพู้นนะครับพี่น้องครับ
ไวน์พวกเนี้ยค่ะ
อื
ไวน์ลูกหม่อน
ม เข้าท่าตัวนี้ อยู่เรือนนี่มันปลูก ใบส่ำฝ่ามือเนี่ยอันม่อนอิหยังดอก
น่าสิเป็น อ่า บุรีรัมย์ หกห้าศูนย์
โอ้ยนี่พี่น้องครับ เราเก็บกินได้บ่นี่
กินได้ค่ะ กินโลดถ้าสิกิน
อืมลองพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับป๊าดหน่วยม่อนแหม
โอ๊ย หน่วยน้อยน้อยเองเดะค่ะ
ว่าแม่นแมงบ้งนะ
คันหน่วย หน่วยใหญ่อีหลีอย่างใหญ่
อืมเข้าท่าครับ
ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก
อืม
บ่แม่นมือ
อืม
กินของส้มส้ม
เข้าท่าเนี่ย อันนั้นอยู่นี่ได้หมากสุกมันพี่น้องครับ
กินโลด
อืม บ่เน่าดอกเนาะ
บ่ค่ะ มันมีให้กิน กินโลด
โอ้ อันนี้อ้อยหวานนี่เนาะ
อา อ้อยหวานกรอบค่ะอันนี้ อ้อยที่เรากัดกัดกินสดได้
อืมขั่วแหม โอ้
มันต้องเอาไปขยาย
ต้องเอาไปบด เอาไปบดไอ้ไปบีบนะใส่เครื่องคั้น
ค่ะ
อืม อืมทองอุไร
นี่อ้ายว่าสิเอาตะไคร้เอาไปโลด
มื้อรุ่นก่อน
ตะไคร้เต็มอยู่
ค่ำติ
ไม่ทำ อันนี้ปกติมันจะเป็นแปลงผักค่ะ เราก็เอาไว้เพื่อช่วงหน้า หน้าหนาว
อ๋อ
เฮ็ดแปลงผัก
เออแม่น
แต่ แต่ฝั่งทางนู้นเราก็ปลูกเป็นพวก พวกผักกะเพรา
อืม
ประมาณนี้
อันนี้หญ้านี่นี่เนาะ
ค่ะ
หญ้านี่
หญ้าเนเปียค่ะ
หญ้าตัวนี้ผมไปซื้อมาแต่กาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
โอ้ย สิไปซื้อหยังอยู่ไกลแท้
บ่ ตอนนั้นไปล่ำหน้าหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว แล้วมาขยายพันธุ์อยู่เต็ม โอ้ยผมอยากไปเบิ่งบักสมพี่น้องผมขออนุญาต
โอ้ยเนาะเบิ่งติล่ะ
ผมสิไปเบิ่งหมัก บักเกี้ยงนะครับพี่น้องครับ บักสมเกี้ยงนะครับ ผมโอ้บักเน่าครับพี่น้องครับบักเน่า โอ้มีหอดหมูหอดงัวแบบเต็มเอรีเลย เกษตรคักเกษตรแน่ครับบ่เลี้ยงแต่สร้างอยู่นี่ครับ เลี้ยงแต่สร้างนะครับนี่ต้นบักเน่า นี่ครับพี่น้องครับให้ไรครับบักสมเกี้ยงครับพี่น้องครับบักเกี้ยงบักเกี้ยง โอ้ดกขนาดครับ นี่ครับหน่วยบักบักสมเกี้ยง อืมอ่อนซ่อนไหลนะครับ สาวโสด ไม่เฮ็ดเกษตรครับ ห้าปีครับมาเฮ็ดโครงการเกษตรมาถมนาครับ เฮ็ดเป็นสวนเกษตรโอ้เป็นตาเบิ่งอีหลีครับพี่น้อง สำหรับคนที่มัก นะฮะ เกษตร สำหรับคนที่ เอ้าบัดนี้มีฮอดบักหอยพี่น้องครับ หอยหยังน้อยเนาะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดวะ อืม โอ้ครับ เพิ่นเอามาเลี้ยงบ่เนาะบักหอยไสล่ะไปทางใดล่ะ ผมบ่แน่ใจนะครับเพิ่นเอามาเลี้ยงบ่ อ๋อครับ พู้นอ้อยครับพี่น้องครับ เป็นอ้อยหวาน อันนี้เพิ่น นี่ครับปลูก โอ้บักแตง มีแต่แนวอยากแนวกินครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ พู้นครับ สวนบ้านบ้านสวนเพิ่น อืม นี่บักแตงครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบ คลาสสิกแรง อันนี้เป็น ไฟฟ้านะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ อันนี้บ่อปลาครับ รอบบ่อปลาเพิ่นก็สิโอ้มีหลายอันหลายอย่างครับพี่น้อง ปลาทับทิมครับเต็มเลยครับพี่น้องครับ สิซูมให้เบิ่งนี่ครับพี่น้อง ปลาทับทิมปลาบึกก็มีแล้วว่ะ ปลาสวายปลาเทโพ ทุกปลาเลยครับ นี่นี่โอ้ ต้นไม้นี่มีทุกต้นนะครับ ต้นไม้หมากไม้ทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกอันเลย นะครับ แล้วก็ อันนี้อิหยัง ข้าวโพดรึหญ้าอิหยังเนี่ยหญ้าอิหยังวะคือเป็นจั่งซี้วะ โอ้สุดยอดหลายครับพี่น้องครับ บ้านสวนใจดีนะครับชื่อบ้านเพิ่น ของ น้องต่าย อรทัยเพิ่นชื่อชื่อชื่ออีหลีเพิ่นชื่ออรทัยนะครับ ชื่อเล่นเลาชื่อน้องต่าย อ่ะ สาวโสด เพิ่นมักเกษตรคักพี่น้องโอ้เพิ่นมาเฮ็ดเบิ่งครับ โอ้ย เพิ่นนาเพิ่นสิใช้รถดำนะครับ เพิ่นเอารถมาดำก็มีแล้วเพิ่นก็สิขาย เกี่ยวกับเกษตร ของเกี่ยวกับการเกษตรต่างๆนานานะครับ เพิ่นก็สิขายของ นี่ครับเพิ่นสิมีป้าย นางสาวอรทัยนิสัยเลิศโอ้ นี่ครับ โครงการเพิ่นเฮ็ด สถานีพัฒนาที่ดิน สุรินทร์นะครับ โอ้ แปลงต้นแบบวัดดินดี อืมนะครับดินมันก็ต้อง ดีแล้วก็คุณภาพ จั่งมันสามารถปลูกต้นไม้ได้ใหญ่เร็วขนาดนี้นะครับ อ่ะก็ถือว่าพาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมนะครับเบิ่ง บ้านดินนะครับในการปั้นบ้านดินบ้านเกษตร นะครับ ผลงานของ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับที่เพิ่นเฮ็ด เกษตรอินทรีย์นะครับศาสตร์พระราชาประสบความสำเร็จในชีวิต เลือกออกจากการจากงานนะครับ มาเฮ็ด ในสิ่งที่เพิ่นมัก เพิ่นมักเกษตรเนาะ เพิ่นมักเกษตรเพิ่นมักแบบ จั่งใดล่ะ ใช้ชีวิตแบบ สมถะพอเพียงนะครับ อยู่กับธรรมชาติ นะฮะ สวรรค์บนดินก็คืออย่างนี้นะครับพี่น้อง ธรรมชาตินะครับ ชีวิตเราก็ บั้นปลายชีวิตก็นี่แหละครับ ธรรมชาติเป็นสิ่งบำบัดจิตใจได้ดีมากเลยนะครับ มันเห็นแล้วมันก็สดชื่นนะครับ บ่ต้องวุ่นวายอิหยังมากมายนะครับ อ่า จั่งใดก็อยู่ได้นะครับมีแต่แนวกินรอบทีบเลยนะครับ หยิบฉวยหยังก็เป็น พุ่นครับ ผักเกษตร แจ่วตำบักหุ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับฝาก ติดตาม ช่องเทาเงาะ Channel นะครับ เดี๋ยวผมสิเอาคลิปอิหยังลงอีกกะฝากติดตามด้วยเด้อครับ เนี่ย บ้านดินสวยของเพิ่นนะครับ โอ้สวยงามหลายครับบ้าน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ